ถ้าจะใช้คำว่าทำไมใจดำจังมันก็ดูร้ายแรงไปหน่อยนึงไหมครับเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันถือว่าใหญ่มากเลยนะมันเหมือนกับปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างเซิร์ฟเวอร์สองเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยชาวพุทธเนี่ยจะเชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมที่มีอิทธิพลเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมาจากศาสนาพราหมณ์ส่วนศาสนาอิสลามเนี่ยเราไม่มีความเชื่อในเรื่องของกรรมเก่าเรามีในเรื่องของเวรกรรมในเรื่องของผลของการกระทำในชาตินี้ที่ทุกๆการกระทำทุกๆการตัดสินใจเนี่ยมันจะส่งผลถึงชาติหน้าแต่จะไม่มีในเรื่องของผลกรรมที่เราประสบพบเจอในปัจจุบันนี้ที่มันพัวพันมาจากอดีตเมื่อชาติก่อนและสำหรับเจ้ากรรมนายเวรคนที่เจ็ดที่เป็นมุสลิมเนี่ยคุณอาจจะคิดว่ามันก็ไม่มีอะไรมากเลยก็เป็นเพียงแค่การขออโหสิกรรมแต่ช้าแต่ครับในนั้นเนี่ยมันมีส่วนของพิธีกรรมอะไรต่างๆนานาซึ่งแน่นอนว่าสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันทำให้เจ้ากรรมนายเวรคนที่เจ็ดเนี่ยที่เขานับถือศาสนาอิสลามอยู่เนี่ยสามารถที่จะตกศาสนาได้เลยนะครับโดยอย่างศาสนาพุทธเนี่ยพระพุทธเจ้าทำตนทำเป็นตัวอย่างให้มนุษย์นั้นน่ะพึ่งพาตนเองโดยไม่ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆไม่ต้องพึ่งเทพเทวดาอะไรต่างๆนานาแต่อย่างในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นว่ายังมีชาวพุทธเนี่ยพึ่งเทพพึ่งเทวดาพึ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆก็ยังสามารถเป็นชาวพุทธได้ยังสามารถเรียกตนเองว่าชาวพุทธได้แต่ในศาสนาอิสลามสิ่งนี้มันจะต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับในศาสนาอิสลามเนี่ยเราจะต้องปฏิบัติแล้วก็เคารพในพระผู้สร้างองค์เดียวเท่านั้นถ้าหากว่าเรามีการแฉลบไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความเชื่อความคิดการกระทำหรือแม้แต่การร่วมพิธีกรรมที่มันไม่ใช่ของศาสนาอิสลามเนี่ยสิ่งเหล่านั้นมันจะทำให้เรานั้นตกศาสนาจบสิ้นจากความเป็นอิสลามได้เลยครับเพราะฉะนั้นถ้าหากคุณกำลังคิดว่าทำไมเจ้ากรรมนายเวรคนที่เจ็ดที่เขานับถือศาสนาอิสลามเนี่ยมันใจจืดใจดำจังราคาที่เขาต้องจ่ายเนี่ยมันเป็นราคาที่แพงมากเลยนะครับถ้าคุณนึกภาพไม่ออกสมมุติว่ามีคนคนหนึ่งเป็นคนที่แบบธรรมะธรรมโมเลยตั้งแต่เกิดเนี่ยส่อแววแบบว่าเป็นเด็กธรรมะธรรมโมเลยจนเขาบวชเณรจนเขาบวชเป็นพระอยู่ในศีลอยู่ในธรรมอยู่ในคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าโลกนี้เกิดขึ้นเองไม่มีพระผู้สร้างมีแต่ระบบเวรกรรมสุดท้ายแล้วปรากฏว่าวันหนึ่งเขาเกิดป่วยรักษาไม่หายแล้วก็มีอิหมัมที่ไหนไม่รู้เดินมาเนี่ยสิ่งที่คุณเป็นอยู่เนี่ยเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยลงโทษคุณนะคุณเนี่ยจะต้องออกไปละหมาดไปถือศีลอดไปทำฮัจญ์ไปอยู่ในหนทางของพระผู้สร้างคุณถึงจะหายจากโลกนี้แบบนี้เป็นใครมันก็คงจะตัดสินใจยากใช่ไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันต่อให้เจ้ากรรมนายเวรคนนั้นเนี่ยไม่ต้องเข้ามานับถือศาสนาพุทธหรืออะไรก็ตามแต่พิธีกรรมเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เจ้ากรรมนายเวรคนที่เจ็ดเนี่ยตกศาสนาจบสิ้นของความเป็นอิสลามครับถ้าต่างศาสนาคนไหนยังคาใจยังข้องใจทำไมแค่ไอการเข้าพิธีและการขออโหสิกรรมเนี่ยถึงทำให้ไม่ได้ดูใจจืดใจดำก็อยากจะให้เข้าใจเหตุผลตามนี้นะครับว่าราคาที่มันต้องจ่ายอ่ะมันแพงมากแล้วมาพูดถึงอาการของคุณวินัยเนี่ยในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยอาจจะเรียกว่าโลกเวรโลกกรรมหรือความเชื่อในเรื่องของเวรกรรม แต่ในศาสนาอิสลามเนี่ยมันอาจจะเป็นบททดสอบจากพระผู้สร้าง แล้วทำไมพระผู้สร้างถึงต้องทดสอบแบบนั้นล่ะ อันนี้วัลลอฮุอะลัมเราก็ไม่รู้แน่ชัด เพราะฉะนั้นด้วยกับความคิดเห็นทั้งสองฝักสองฝ่ายที่มันไม่ตรงกันเนี่ยที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยทำให้เจ้ากรรมนายเวรคนที่เจ็ดเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ยากมากที่เขานั้นจะต้องมาทำพิธีกรรมหรือว่ามาอโหสิกรรมให้ อย่างนั้นแบบนี้มันสามารถครึ่งครึ่งได้ไหมอ่ะไหนๆระบบเวรกรรมก็เกิดข้อผิดพลาดไหนๆระบบเวรกรรมก็เกิด error ในระบบเจ้ากรรมนายเวรมาเกิดในศาสนาที่ไม่มีความเชื่อเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรไหนๆระบบมันก็ผิดพลาดไปแล้วครึ่งครึ่งกลางๆได้ไหมในศาสนาอิสลามของเราเนี่ยจะมีการมาอัฟซึ่งการมาอัฟเนี่ยจะเป็นการขอโทษขอโพยทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกายวาจาหรือว่าใจเป็นการขอโทษขอโพยที่ไม่มีพิธีกรรมอะไรเลยครับเข้ามาอัสสลามุอะลัยกุมขอมาอัพนะทั้งกายวาจาและใจแค่นี้ไม่ต้องสาธยายไม่ต้องมีพิธีกรรมไม่ต้องมีธูปไม่ต้องมีเทียนหรือว่าไม่ต้องมีอะไรเลยการขอโทษขอโพยจากทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ก่อมาที่ได้ทำมาโดยที่ไม่ต้องสาธยายว่าทำอะไรบ้างทำอันนั้นทำอันนี้ทำอันนู้นไม่ต้องเรามุสลิมนะครับจะเน้นย้ำในการขอมาอัพในการขอโทษในการขออภัยซึ่งกันและกันในตอนที่มีชีวิตอยู่ไม่ใช่ตอนที่ตายไปแล้วหรือตอนภพชาติก่อนที่เราไม่รู้จำความไม่ได้เราจะเน้นย้ำในการปฏิบัติสิ่งที่เป็นปัจจุบันที่มันจะส่งผลต่ออนาคตเพราะฉะนั้นแบบนี้ได้ไหมไม่ต้องมีพิธีกรรมอะไรเลยแค่มาแบบไอ้ขอมาอัพนะแค่นี้พอในเดือนบวชเดือนรอมฎอนวันออกอีดเข้ามาขอมาอัพนะครับทั้งกายวาจาใจแค่นั้นคือจบสามารถทำได้ไหมแบบนี้ไม่ต้องมีพิธีรีตองไม่ต้องมีอะไรเลยถ้าหากว่าแบบนี้สามารถทำได้เนี่ยคนที่เจ็ดที่คุณเชื่อว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยก็อาจจะทำให้คุณได้เพราะว่าสิ่งเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เขานั้นมีความเสี่ยงที่จะตกจากศาสนาฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆต่างศาสนานะครับที่กำลังแคลงใจว่าทำไมอิสลามใจจืดใจดำจังแค่ขออภัยขออโหสิกรรมก็ทำให้ไม่ได้ผมอยากจะให้เพื่อนๆต่างศาสนาทุกคนเข้าใจครับว่าราคาที่เจ้ากรรมนายเวรคนที่เจ็ดที่เขาจะต้องจ่ายเนี่ยมันเป็นราคาที่สูงมากแล้วมันก็เป็นเรื่องลำบากใจสำหรับคนที่นับถือศาสนาอิสลามเพราะฉะนั้นเราหาวิธีแบบครึ่งๆกลางๆได้ไหมไม่ต้องมีพิธีกรรมอะไรเลยในเมื่อคนสองคนเนี่ยปัจจุบันเขาก็มีชีวิตอยู่ทั้งคู่เราให้คนสองคนนี้ที่เขามีชีวิตอยู่อภัยซึ่งกันและกันแทนได้ไหมโดยที่ไม่ต้องพึ่งพิธีกรรมหรือว่าอะไรเลยก็ประมาณนี้ครับในส่วนของเรื่องกรรมเรื่องเวรอะไรเนี่ยอ่ะผมไม่วิพากษ์วิจารณ์ละกันแต่ในส่วนของความคิดหรือว่าข้อพิพาทที่ว่าทำไมอิสลามใจจืดใจดำจังแค่อโหสิกรรมก็ไม่ได้ผมอยากจะให้ทุกคนเข้าใจตามนี้อะครับ